สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนยืนยันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงภาพรวมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทหลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนว่าถือเป็นที่สิ้นสุดเงื่อนไขผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการจำนวน ห้าสิบ ล้านคนที่ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนและหรือมีเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน บาททั้งนี้จะไม่มีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติเพิ่มเติมอีกส่วนที่มาของแหล่งเงินทุนยืนยันว่าจะออกพระราชบัญญัติเงินกู้เพื่อกู้เงิน ห้าแสน ล้านบาทโดยกู้กับสถาบันการเงินในประเทศส่วนที่ฝ่ายค้านมองว่าอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือวินัยการเงินการคลังนั้นฝ่ายกฎหมายและทีมเศรษฐกิจได้ศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบแล้วไม่ขัดต่อหลักรัฐธรรมนูญวินัยการเงินการคลังแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ